สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณเนาะนะคะ ตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณนะคะ มาดูกันดิ ขอพลังงานความสัมพันธ์หน่อย ความสัมพันธ์เป็นไงบ้างตอนนี้นะคะ อุ๊ย ราชินีถือดาบ คุณไปถือดาบใส่เขาทำไมคะ ความสัมพันธ์บางคนนิ่งจบเนาะนะคะ เออ นิ่งจบแต่จริงๆแล้วยังปรารถนากันอยู่เนาะนะคะ อืม ยัง ยังคิดว่าจะยะเนี่ยความรักครั้งนี้ยังโอ้อบกอดไว้อยู่อะนะคะ เออ ยังมองว่าฉันเป็นของของเธออะไรแบบนั้นอยู่เนาะ ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าดูนิ่ง ดูเย็นชาอยู่เฉยชานะนะคะ อืม สถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้อยากทิ้งกันนะ ไม่ได้อยากเลิกกัน แต่สถานการณ์ของทั้งคู่ไม่ดี ประมาณนั้น พอดูแล้วเนี่ย ไพ่ protection ปิดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าตอนนี้สถานการณ์มันแย่มากนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าดูคนทั้งคู่ยังช่วยกันอยู่เลย ช่วยกันกันไม่ให้ถูกทำร้าย ไม่ให้ความรักครั้งนี้มันพังทลายนะคะ สองคนยังช่วยกันรักษาความรักครั้งนี้ไว้อยู่ ดู เก็บรักษาไว้อย่างดี นี่คือสิ่งที่มีค่าอยู่ ก็ไม่ได้อยากโยนทิ้งไปเลย แต่มันมี น่าจะมีเรื่องให้เสียความรู้สึก แล้วก็เงียบ เออ เหมือนจะจบ แต่ไม่ใช่จบนะ ไม่นะ แค่มองว่า พอเถอะแค่นี้แหละ อารมณ์แบบนั้นนะ เออ อย่ามายุ่งกับฉัน อินนิดนึง นะ แต่ว่าไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ได้ไปไหน ยังต้องการกันอยู่เนาะนะคะ ความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ ความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ ปล่อยไปก่อน นางบอกปล่อย ปล่อยไปก่อนเนาะนะคะ สู้ตอนนี้ก็แบบเหนื่อยกันน่ะ เขาก็รู้แหละว่าคุณเป็นคนดีนะ คุณน่ะจิตใจดีนะ นะ เดี๋ยวก็ปรับความเข้าใจกันได้ รอให้คุณใจเย็น รอให้คุณใจดีก่อนเนาะ ถ้าเข้าไปตอนนี้ก็ทะเลาะกันเฉยๆ ดู ดู ควันออกจมูกแล้วอะนะคะ <laughs> เออ เขาบอกว่าปล่อยให้คุณได้อยู่กับตัวเองนะ เดี๋ยวเขาก็มาเองนั่นแหละนะ ทำ เขาทำอะไรปกติแค่รอให้คุณไปโฟกัสเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ รอจังหวะดีๆที่จะเข้าหานะคะ เข้าหาตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดน ดาบเสียบ อืม นะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ เออ ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากทะเลาะอะไรแบบนั้นนะคะ เออ ปรับอารมณ์ นะ ดูดิ สองคนยังอยากจะร่วมด้วยช่วยกันอยู่เลยนะ เออ ประมาณนั้นนะคะ อืม เขาคิดว่าคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ เขาคิดว่าคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ Wheel of Fortune คุณก็ไม่ได้อยากไปไหนนะคะ คุณก็แค่แบบ เออ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีแหละ <laughs> อาจจะทำแบบคอคนขึงขังไป แต่ เนาะ เห็นปะ สิบถ้วย อืม แล้วคุณก็รู้ด้วยนะคะ ที่คุณทำแบบนั้น เพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาอะไงก็จะมาง้อคุณนะ คุณต้องรอเขาอยู่เนี่ย ชะเง้องอมองรอ โอ๊ย เมื่อไหร่จะมาง้อฉันเนี่ย รออุ้มท้องรอ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ขนาดนั้น คือแบบทำเมินไม่สนใจเขาจริงๆ เขารู้ว่าคุณรักและรอเขาอยู่เนาะนะคะ นั่นเอง เออ เหมือนแกล้งอ่ะ เขาบอกว่าคุณแกล้งเขา นะ นะคะ เอาให้แบบ เออ หรือว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาแกล้งคุณอยู่ก็ได้นะ อ่ะ ประมาณนั้น ความ ความรู้สึกเหมือนแกล้งกันให้แบบ ให้จะทนไม่ไหวอะ ให้มันเลือดลงหัวไปเลย เอาจะทนไม่ไหวแหละ เอาสิ ใครจะ คือเหมือนอารมณ์ตอนเนี้ย เขาคิดว่าคุณน่ะกำลังจะ คือคุณเก่งอะ คุณฉลาดอะ <laughs> คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าเขารักมากนะ นะคะ คุณก็เลยอาจจะแบบไม่ทำอะไรรอ ทำเป็นเหมือนไปสนใจสิ่งอื่น โน่นนี่นั่นแกล้งนะ แกล้งเขานะคะ เขาคิดแบบนั้นนะ ทีนี้มาดูกันเนาะนะคะว่า ตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณนะ นะคะ มาดูกันซิ ทำเป็นไม่สนใจกันแบบนี้นะคะ เออ ตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณคะ ช่างสิ ปล่อยไปก่อน ฉันก็ ฉันก็ ทำฉันหนักเหมือนกันนะ <laughs> ดูดู เดท นะคะ อารมณ์อีโก้มาเต็ม มาเต็มเลยนะ ไม่ยอมหรอก ไม่ยอม ไม่ ไม่ยอม แต่ มีแผนการอยู่ วางแผนอยู่นะคะ เออ ประมาณนั้นเห็นปะ รอไป ปล่อยให้คุณรอไปเหมือนแกล้งด้วยนะ นะคะ นั่นไง ดูแบบ ปล่อยให้รอไป เออ อะไรแบบนั้น ก็จะมาแหละ ก็รู้อยู่อารมณ์จะมาง้อนั่นแหละนะ นะคะ อารมณ์จะมาง้อ อุ้ย ไพ่ออกมาเหมือน เหมือนกันเปรียบเลยนะ คือเกินเหตุ นะคะ เออ อ่ะ อึดอัดมาก แต่พยายามใจเย็น อารมณ์เขาเนี่ยแบบ ดูดิ แกล้งอ่ะ ทั้งที่แบบ ตัวเองจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ นะคะ ทนไม่ได้แล้ว อะไรแบบเนี้ย เออ เหงาจังเลยนะ นะคะ คิดถึงจังเลย นะ อืม โลกของฉันมันช่างน่าเบื่อนะคะ การที่เขา คือเอาจริงๆเขาบอกว่า อัน อันตอนแรกเนี่ยเนาะ ก็คงจะแบบแล้วแต่ อืม แล้วแต่ เออ ฉันก็ไม่ยอมหรอก อืม ประมาณนั้นนะ ฉันก็ไม่ยอมหรอก อย่ามาเอาแต่ใจ อืม รู้สึกว่าจะทนไม่ได้ละ อารมณ์เขาตอนเนี้ยนะ นะคะ เริ่มแบบ อืม แอบมาส่อง อืม แอบส่องดูทำอะไรอยู่ หายงอนยัง เนาะ นะคะ แบบ รอจังหวะเข้าหานั่นแหละ นะ รอจังหวะเข้าหานั่นแหละ เออ เพราะเขารู้อยู่แล้วเนาะ นะคะ เป็นห่วงเป็นใยเหมือนเดิม มั่นคงแน่นอนไม่ไปไหนหรอก ทำเมินทำไม่สนใจเห็นไหม protection ก็ยังอยู่นะคะ สามดาบ ไม่ได้หรอก ตอนนี้คิดมากแล้ว เริ่มทนไม่ได้แล้ว เริ่มทุกข์ ทุกข์จนแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เออ อารมณ์แบบทนไม่ได้แล้วนะ เออ นะคะ ไพ่เดิมออกมาเกือบทั้งหมด บ้า นะคะ จริง จริง ไพ่เดิมออกมาเกือบทั้งหมดให้ย้อนไป แล้วก็ย้อนกลับมานะ ย้อนกลับไปย้อนกลับมา บอกได้เลยว่า ไพ่เดิมออกมาเกือบทั้งหมดนะคะ คือเขาเนี่ยทุกข์มาก ทุกข์ใจมาก คือแบบ ทนไม่ได้จริงๆนะ ทนไม่ได้จริงๆแบบ ไม่คิดไม่ได้ ไม่คิดไม่ได้ แล้วตอนนี้กำลังคิดด้วยว่า เฮ้ย จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า มีใครมายุ่งกับคนของเราไหม เขามีใครหรือเปล่า ทำไมเขานิ่งไม่สนใจเราเลยล่ะ ตอนแรกก็คิดว่า เฮ้ย แล้วแต่ <laughs> ตอนแรกนางก็บอกแล้วแต่ แล้วแต่ แต่มีแผนนะ แต่ไปวางแผนอยู่นะ นะคะ ว่า เออ เนี่ย ถ้ามันนานขึ้นกว่านี้ เออ เดี๋ยวจะทำแบบนี้แบบนี้ โน่นนี่นั่น นะ แต่ว่าแล้วแต่ <laughs> นะ นะคะ แต่ชักทนไม่ไหวแล้วแหละ เริ่มทุกข์ใจ เริ่มคิดมาก เริ่มกลัวนะคะ เริ่มกลัว กลัวความสูญเสีย กลัวว่าจะมีใครมาตีท้ายครัว อืม ประมาณนั้นนะ ปล่อย ปล่อยไปไม่ได้แล้ว ปล่อยไม่ได้แล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เออ อารมณ์แบบทนไม่ได้ละ มันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ประมาณนั้นเลย ก็ ก็สิคะก็รออยู่ล่ะค่ะ เนาะ นะคะ เหมือนแข่งกันนะ เหมือนเขาเรียกว่าสงครามเงียบเลยอะ สงครามนิ่งเอาดิ ใครจะ ใครจะอะไรก่อน ครั้งนี้ไม่มีใครยอมใครอะไรแบบนั้นนะนะ <laughs> คู่สร้างคู่สมนะคะ ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน เออ ทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทน ก็ทนไม่ได้นะคะ ทนไม่ได้ไง อ่ะ มาดูกันเนาะนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ ทนไม่ได้หรอก ทนไม่ได้แล้วนะ อารมณ์ตอนนี้คือทนไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะมีการ action ของเขาเนาะนะคะ นั่นเอง อ่ะ เชื่อและศรัทธานะ จักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณอยู่ สถานการณ์เนี้ยทำให้คุณและเขาเติบโตนะคะ ขึ้นเนาะ นะ ทั้งคู่ยังอยากที่จะอยู่ด้วยกัน support กันอยู่แบบนี้นะคะ อดทนรอหน่อย เหมือนจักรวาลแยกเลยอะ หมอฟ้าสัง- สังเกตเหมือนแบบ เหมือนกำลังแยกคนสองคนอะ เพราะว่าเหมือนกันมาก เหมือนกันมากเลยนะ เออ เหมือนกันจนแบบว่า เฮ้ย <laughs> มันเหมือน มันเหมือนสอง เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อะ เออ จับแยก ใครจะ ใครจะเป็นแมว ใครจะเป็นเสือ ดูส่องกระจกก่อน ใครเป็นแมว ใครเป็นเสือ อะไรแบบนั้น ไม่มีใครยอมค่ะ ฉันก็จะเป็นเสือนะคะ <laughs> ไม่มีใครยอมลดอีโก้นะคะ นั่นเอง เออ แต่หมอฟ้ามองว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นแมวเมียวนะคะ เป็นแมวเมียว เออ นะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก มีทางเลือกของตัวเองเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอะความสัมพันธ์เนี้ยเป็นคนที่คุณนั่นแหละ เป็นคนที่กำหนดเองออกแบบเองเนาะหมอฟ้ามองเห็นโอกาสในการที่จะคืนดีกันน่ะมาก ไลท์แอทแทคไลท์คือเหมือนกันมาก จับแยก จับแยกนะคะ พอแยกอะจึงได้รู้ว่าได้อยู่กับตัวเองได้อยู่คนเดียวเนาะนะหมอฟ้ามองว่ามันเหมือน มันเหมือนมีการเหมือนได้รับอะไรมาแล้วมันรู้สึกแบบฮะไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วลมพัดมาแบบพิ้วเฮ้ย คิดอะไรได้สักอย่างหนึ่ง อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ อะไรแบบนั้นเลยนะ นะคะ รู้สึกว่า อยากมีช่วงเวลาดีๆ อยากพูดดีๆต่อกัน ซึ่งเวลาที่คุณคิดอะไรเนี่ย เขาก็อาจจะคิดและรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณได้นะคะ นั่นเอง อืม ไงก็จะได้คืนดีกันเนาะ แต่ในบางคนเนี่ยนะ นะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ นะ ไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆ นะคะ เออ เหมือนว่าจะยอมแพ้ด้วยนะ นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าการอดทนรอของแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆ เนาะ แต่ถามว่าคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของตัวเองนั่นแหละนะคะ นั่นเอง แต่เขาบอกว่าเมื่อเราอยากได้สิ่งไหนเราต้องเป็นแบบนั้นก่อน เพราะเราเหมือนกัน ถ้าเราว่าเขาเรามีความคล้ายกับเขามากนะคะ นั่นเอง อืม ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ เธอก็เหมือน ถ้า ถ้าจะด่า ถ้าเวลาด่ากันเนาะ เขาก็จะสวนกลับมาว่า เธอก็เหมือนกันนั่นแหละ อะไรแบบนั้น แบบนี้ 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 รักและยอมรับซึ่งกันและกันอย่างที่คุณเป็นนะ และความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ นั่นเอง รอเนาะ รอ ฉันรอเธออยู่นะคะ อ่ะ ความรักไม่มีถูกหรือผิดหรอกเนาะนะคะ เขาก็รักคุณเกินกว่าที่จะปล่อยไปนั่นแหละนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินเขาเนาะ จริงๆอ่ะ เห็นเขานิ่งแบบนั้นคือรักและคิดถึงมากเด้อ นี่เห็นป่ะวะฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ ความรักของคุณเติมเต็มฉันด้วยแสง I love you เห็นปะชัดเด้ฮะ ก็รักนะนะคะ แค่ตอนนี้เขาแล้วแต่ เออ ทนไม่ได้หรอก อารมณ์ตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวจะทนแหละ อืม <coughs> ไปต่อจ้า ความปรารถนาในการมาเต็มเลยนะ นะคะ น่าจะโหย น่าจะไปคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุขด้วยกันอะช่วงเนี้ยนะ น่าจะไปคิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ ช่วงที่อู้อยู่ด้วยกันนะ ช่วงที่คุยกัน ช่วงที่ผ่านมา เออ มีความสุขเนาะ นะ คือเหมือนว่ารอสักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วมันรู้สึกว่ามันก็ยังลืมไม่ได้อะ เออ นะ มันยังลืมไม่ได้อะ ลืมไม่ได้สักที ยิ่ง ยิ่งพยายามลืม ยิ่งดึงดูด เออ เกินควบคุมจริงๆนะคะมันมันเกินควบคุมอะ เอาความคิดถึงในตอนนี้แรงปรารถนาความคิดถึงมันเกินควบคุมพลังงานเคมีดึงดูดมากนะคะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบางคนเนี่ยนะนะคะ ส่งพลังจิตรบกวนกันแบบเพี้ยเพี้ยเพี้ยยิ่งกว่า ห้าจี นะคะ ยิ่งกว่าคลื่น ใด คือถ้ามี มีอ่าสัญมีอะไรที่มันจับสัญญาณคลื่นได้เนี่ยจะเห็นเลยว่าโห คลื่นใครส่งมาเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเยอะมากมายเลยอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ จริงๆ ส่งมาแบบ calling your soulmate คือแบบเรียกหาเรียกหาคือแบบ เออกลับมาเถอะอารมณ์แบบนั้นนะนะนะคะ อ่ะ ประมาณนั้นตอนนี้คิดถึงหนักมาก นะอาจจะทั้งคู่นะคะทั้งคู่เลยคิดถึงกันและกันหนักมากอืมนะคะ ตอนนี้เขาอารมณ์ไหนกับคุณคะอืมอยากเปลี่ยนตัวเองด้วย อยากเปลี่ยนตัวเองนะยอมรับยอมรับนะอยากให้ได้รับการยอมรับก็ได้นะนะคะการเริ่มต้นใหม่ healing นี่เออเหมือนแบบ อยากให้เข้าใจกันอยากให้รักกันเออตอนนี้ก็รู้แล้วเนาะรู้แล้วและตอนนี้เขาก็อยากแบบ อ่ะจริงๆนะนะคะ คือ คือจริงๆมั่นใจอะแหละมั่นใจในจักรวาลนั่นแหละเนาะว่า เฮ้ยเราเราเรายังเป็นคู่กันอยู่นะ มันยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่ามันก็ ทนไม่ได้หรอก นะก็อึดอัดต่อให้เชื่อและศรัทธาแค่ไหนมันก็ มันมันมัน calling your soulmate อะมัน heart to heart conversation อะมันอารมณ์เหมือน เหมือนจิตมันเรียกร้องอะนะคะนั่นเอง มันไม่ใช่แค่คิดถึงและนะนะคะ พลังงานภายในเรียกร้องถวิลหารุนแรงมากประมาณนั้น เบย <laughs> ใช้คำพูดแบบว่าฉันต้องคืนดีกันวันนี้พรุ่งนี้อะนะ ใช้จิตวิทยากับลูกดวงแล้วนะคะแบบว่าไปคืนดีกันเลย จะทนไม่ไหวแล้ว อืม อ่ะหมอฟ้ามองว่ายังไงยังไงเนาะนะคะ ก็คืนดีกันทำเหมือนไม่สนใจกันหรอก อืม ทำเหมือนไม่สนใจกันหรอกแต่ไม่ได้หรอกเพราะว่านี่คือ yes this is your soulmate นะคะเพราะนี่คือคู่ของคุณ เขาเป็นคู่ของคุณนั่นเองเนาะมันก็เลย เป็นชะนี้เองนะนะคะทำไมทนไม่ไหวแล้วทำไมทนไม่ได้นะคะทั้งที่รู้สึกว่าก็แล้วแต่นะ เออฉันก็อยู่ได้ฉันอยู่ของฉันก็ได้เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องนั้นเรื่องนี้คือจริงๆอ่ะ ก็คิดแบบนั้นนะเออไปทำโน่นทำนี่ของเขา คือยิ่งหนักอะ เอาจริงๆเก้าดาบเนี่ย คือนอนไม่นอนไม่หลับเลยนะ บางคนนอนร้องไห้เลยนะ จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเป็นคอคนขึงขังกันไปนะคะ นั่นเอง อืม อ่ะ กำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ กำลังคิดจะทำวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะ นะคะ เออ อาจจะอยู่กับตัวเองเพื่อ เพื่อดูเนาะว่าจะเอายังไงนะนะคะ รอการคืนดีอยู่แล้วนะคะ ไม่นานในอนาคตอันใกล้นี้แหละ แค่ต่างคนต่างอยู่เนาะ ไม่ได้คิดอยากจะเลิกกันหรอกนะคะ ไม่ได้อยากคิดอยากจะให้มันจบแค่นี้แน่นอน don't stop เนาะนะคะ ไม่ใช่แน่นอน แต่ว่าเนี่ย recovery การฟื้นฟูนะคะ เออ แค่อยากได้อยู่กับตัวเอง ต่างคนต่างได้อยู่กับตัวเองนะคะ อืม มีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวก็กลับมาอารมณ์แบบนั้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> มีเรื่องของการที่อาจจะทำอะไรร่วมกันอะไรแบบนั้นด้วยก็ได้นะ นะคะ เออ มันก็เลยมองว่า อ่ะ โอเค ส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งคือต้องยอม มันมีส่วนนะ นะ มีส่วนในความสัมพันธ์นี้มากๆแหละ แต่หมอฟ้ามองว่า fighting เออ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ อย่าเพิ่งยอมแพ้ทุกอย่างมีทางออก แล้วมันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนาะนะคะ หมอฟ้าว่าตัวคุณน่าจะรู้เนาะ ต่างคนต่างน่าจะรู้จริงๆนะว่าอีกฝ่ายคิดและรู้สึกยังไง จริงๆ มันมี มันมีสัญญาณที่บอกว่าคุณและเขามีความเป็นเซนส์สูงมากอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ นั่นเอง อ่ะ โอเค ระวังการฟังอะไรที่ไม่ดีมาด้วยเนาะนะคะ ทุกอย่างกำลังจะไปในทิศทางที่ดีนะนะคะ เออ แต่มันเหมือนเสียงในหัว บางทีมันทะเลาะกันน่ะ อืม นะคะ เขาบอกว่าให้นิ่งอยู่กับตัวเอง ถามตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ เออ เชื่อมพลังงานเพื่อให้ตัวเราเนี่ยได้รับพลังงานเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณเนาะนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราควรเดินไปทิศทางไหน เราควรทำยังไงนะคะ นั่นเอง แต่ระวังอย่าเชื่อเสียงในหัวมาก เพราะตอนนี้เสียงในหัวทำงานหนักมากนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นพลังงานปีศาจก็ได้นะคะ ต้องดูด้วยไอ้เสียงในหัวของคุณเนี่ย มันฝ่ายไหนนะคะ ดู ดูออกเนาะว่าฝ่ายไหนนะคะ ฝ่ายขาวฝ่ายดำนะคะ เออ อ่ะ ความรักครั้งนี้จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีจริงๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ จะคอยปกป้องเนาะ คุณและเขาจะได้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างนะคะ เหมือนเริ่มใหม่เลย เหมือนแบบ อู้ จะไปไหนล่ะ พลังงานของคุณเกินต้านจริงๆนะคะ จริง แล้วเซนส์ของเขาตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะ เซนส์ของคุณและเขาตอนนี้ไม่ธรรมดาเลย เซนส์ทำงานแรงมากนะคะ นั่นเอง พลังงานดึงดูดมหาศาลนะคะ รับรู้ได้แบบบางทีไม่ต้องคุยกันเลยอะ เหมือนรับรู้ได้เลยอะนะคะ แบบแค่คุณส่งพลังงานแบบปุ๊บถึง ถึงจ้า นะ นะคะ ถึงจนแบบ หืม ทำไมช่วงนี้คิดถึงเขาจัง ทำไมช่วงนี้โหยหาเขาจัง อืม เป็นแบบนั้นนะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทนไม่ไหวก็คุยกันเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ